เรามาเจอที่ตรงนี้ช่วงที่ตอนนั้นมีน้ำท่วมที่กรุงเทพครับรอบๆจะเป็นที่ดินจัดสรรตรงกลางที่เห็นเป็นหลุมเหมืองเนี่ยเขา plan ว่าควรจะเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนกลางโครงการมันไม่ได้ดำเนินไปมากเราก็เลยสร้างอะไรที่มันแปลกใหม่จากบรรยากาศเดิมๆของเขาใหญ่ได้ ตอนนี้อยู่ที่หน้าผาเขาใหญ่รีสอร์ทอำเภอปากช่องหมู่สี่ครับจริงๆแล้วประวัติศาสตร์ของเหมืองที่ทำหินอ่อนเนี่ยคือหินขาวสระบุรีทุกคนน่าจะเคยได้ยินก็มาจากที่นี่ครับด้านหลังที่เห็นนี่ก็คือเขาเจาะหินไปใช้ถ้าถ้ามองไปทางด้านอื่นๆเนี่ยมันจะเห็นรอยตัดหินครับมันก็จะเป็นรอยเครื่องมือแล้วก็เลยใช้พื้นที่ existing เดิมให้เกิดประโยชน์ครับ เราก็เริ่มทำโดยการขึ้น mock up scale จริงหนึ่งต่อหนึ่งครับต่อโครงไม้โครงเหล็กกันแล้วก็เอามาวางให้ช่างเขาช่วยหมุนกล่องแต่ละกล่องมันจะมันจะสัมผัสกับ เอ่อ existing ของเรายังไงบ้างผนังหินจะจะอยู่ตรงไหนของห้องพอได้มุมแล้วก็ค่อยทำวัดเป็นพื้นที่เป็นหลังๆๆๆไปครับหลักๆประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศอยู่บน เส้น Tropic of Cancer คือฝนตกชุกเป็นประเทศร้อนชื้นครับพอเป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆลักษณะสถาปัตยกรรมที่ดีที่สุดของพื้นที่นี้คือมีหลังคาแล้วก็มีชายคามันก็เป็นอีก concept หนึ่งแล้วกันของพื้นที่นี้คือทำเป็นชายคาไม่เยอะแล้วก็มีกระจกเยอะทีนี้ความยากก็คือการกันความร้อนกับกันน้ำรั่วอันนี้คือเป็นปัญหาหลักรอยต่อก็จะมีวิธีการออกแบบสถาปัตยกรรมหลายๆแบบคือการกันน้ำทำ curve ขึ้นมาทำ flashing ปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันถูกบังคับด้วยไซส์ด้วยแหละครับการที่มี สิบสอง ห้องเนี่ยยังไงมันก็ต้องทำตัวเองให้เป็นบูติกเพราะเราไม่สามารถมี facility เยอะมากได้เหมือน chain hotel แล้วเราก็มีอิสระมากกว่าในการบริหารและตกแต่งและปรับงานบริการของเราให้ฟิตกับลูกค้าช่วงที่เราโฟกัสไว้การบริหารมันจะไม่ได้เป็นระบบตาม book เหมือนโรงแรมทุกอย่างมันค่อนข้าง flexible มากครับลูกค้าขออะไรมันก็มักจะได้เสมอแล้วก็มีความยืดหยุ่นในกรอบของมันเองประมาณหนึ่งแล้วก็มี character ชัดเจนแต่แต่ละที่ก็จะมี character จัดๆเลย ส่วนใหญ่ mood tone มันจะเป็น ไม้แล้วก็เป็นหินแล้วก็เป็นเซรามิกสิ่งที่ปรากฏอยู่คือทุกอย่างคือเลือกด้วยมือคุณพ่อหมดสีเนี่ยมันค่อนข้างไปทางโทนไม้สีเข้มมีความเป็น tropical แล้วก็เป็น oriental คือมีความเป็นตะวันออกค่อนข้างมากเราไม่ค่อยอยากจะใช้สีที่มันเป็นโทนสว่างหรือไม้สีอ่อนสีเข้มมันก็ค่อนข้างบ่งบอกถึงความเป็นตะวันออกของของเราได้คือแต่เดิมเนี่ยเราจะชินกับใช้เฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์ที่เขาใช้กันเยอะๆแต่ตอนนี้ด้วยความที่มันมีหินที่นี้มันเยอะแล้วเฟอร์นิเจอร์ที่ off shelf ที่มาให้เลือกมันอาจจะหา match ยากครับการที่มีบริการออนไลน์จาก NocNoc สั่งแล้วส่งได้มันก็เป็นเรื่องที่สะดวกแล้วก็เหมาะกับธุรกิจสเกลเล็กที่ เราต้องการการ custom เลือกของบางอย่าง แล้วมันไม่ต้องซื้อจำนวนมากๆในชิ้นเดียวเหมือนสมัยก่อนแล้ว ถึงจะส่งได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ซื้อหยอดๆไปแต่ละอัน แล้วก็สั่งทีเดียวส่งครับ เพราะว่าเราทำธุรกิจโรงแรมเนี่ยมันมันก็จะมีพ่วงมาคือ food and beverage เป็นอาหารนะครับ ดั้งเดิมเลยโรงแรมเราจะเป็น full board คือมีอาหารเช้ากลางวันเย็นสำหรับผู้เข้าพักก็คือเช็คอินมาก็จะกินข้าวเย็นก่อน ตื่นเช้ามาก็จะทานมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงก่อนเช็คเอาท์ในบริเวณเขาใหญ่เนี่ยนอกเหนือจากร้านอาหารโรงแรมแล้วคาเฟ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามีเกือบร้อยแห่งในช่วงประมาณ สองสาม ปีตั้งแต่ก่อนโควิดจนมาถึงโควิดนะครับก็เลยกลายเป็นไอเดียว่าเออเราน่าจะทำตัวของคาเฟ่หรือเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นร้านอาหารตอนแรกไอเดียมันก็จะลอยๆอยู่เป็นอาหารเช้าดีไหมเป็นคาเฟ่ที่เสิร์ฟอาหารด้วยดีไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายก็จบกันที่ว่าเป็นมัทฉะคุณพ่อเขาก็ชอบดื่มชาเขียวอยู่แล้ว ตัวร้านชาคุณพ่อก็จะเป็นคนดูแลเป็นหลัก ชาที่นี่มันก็จะเป็นแบบ ceremonial grade มีวิธีชงเฉพาะทาง แล้วก็ ผงชาก็จะเป็น import มาจากญี่ปุ่นนะครับเขาใหญ่มันก็จะมีผู้ประกอบการรายย่อยเกิดขึ้นเยอะมากในช่วงหลังๆครับคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารเนี่ยเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็บอกตามตรงว่าในเขาใหญ่มันไม่มีพื้นที่ซื้อของมันต้องไปถึงโคราช NocNoc ก็มี NocNoc for Business ที่ support ธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กที่เกิดใหม่ครับก็เป็นเรื่องที่สะดวกมากๆ ผมเข้าไป NocNoc นี่คือมีตั้งแต่เครื่องครัวไปจนถึงเก้าอี้จนถึงของบางอย่างที่ไม่คิดว่าจะมีก็มี สวยทุกตอน <laughs> แต่ว่า moment จุดขายก็คือตอนกลางคืนดินเนอร์ด้านล่าง หรือว่าด้านตรงลานหินด้านล่างนะครับ ถ้ามองกลับไปด้านหลังจะเห็นว่ามีโต๊ะทานข้าว ก็เป็นพื้นที่สำหรับกินข้าวตอนเย็นดินเนอร์ท่ามกลางตะเกียงที่เป็นตัวตึก ตัวเรามันจะ metaphor ถึงตะเกียงในในเหมืองสมัยก่อนนิดหนึ่งระเบียงริมสระด้านบนจะเห็นพระอาทิตย์ตกทางนี้พอดี แล้วถ้าตอนเช้าตื่นทันก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในช่องทางเข้าพอดี มันจะตรงกันพอดี พื้นฐานมันคืองานบริการนะครับ ด้วยความเป็น boutique hotel มันเป็น niche market มาก เราไม่สามารถแบบรับลูกค้าได้ ทุกกลุ่ม ผมคิดว่าหลายคนเข้ามาในธุรกิจนี้ด้วย ชุดความคิดคล้ายๆกันคือเป็นเสือนอนกิน คือเรา invest ทีเดียว แล้วเรามันก็จะ long run ไปในระยะยาว คือมันเป็นธุรกิจบริการมากกว่า โรงแรมเราอาจจะไม่ได้สวยมากก็ได้ แต่งานบริการมันจะต้องประทับใจลูกค้าครับ มันถึงจะเอาอยู่ในธุรกิจนี้ ใครที่ดูคลิปนี้จบ NocNoc for Business มีโค้ดส่วนลดสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ
NocNoc.